สวัสดีครับผม พบพ้อกับช่องช่างหนุ่มป่าซางครับผม มื้อนี้ได้ออก มา ข้างนอกครับผมมาพ้อผึ้งหลวงครับผม ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนครับผม มื้อนี้มากับทีมงานครับผม มาพ้อผึ้งหลวงกับสิมาเอานะครับผมนี่ครับผม ทีมงานกับ
ครับ
พันก่อนครับผม แล้วก็เจ้าของ
สวัสดีครับ
สวนครับผมที่เพิ่นพ่อหั่งเนาะ เดี๋ยวก็สิมาเอาครับผม เอาช่วงกลางเว้นเนี่ยครับผม เดี๋ยวขออนุญาตแต่งตัวนะครับ นี่ครับผมอุปกรณ์ห้องก็มีครับผม มีบวบครับผม เพื่อ จุดควันนะครับผมเพื่อบ่ให้แม่มันเนี่ย ได้มากวนเฮาหลายนะครับผม เน้นความปลอดภัยครับผม ขออนุญาตใส่สุดครับผม
เป็นสารชีวภาพซะเลย
โอเคครับผม พี่ เนื้อลุงเริ่มถุงมือแย่เลย ใส่ถุงมือ เน้นความปลอดภัยไว้ก่อนครับผม
ใส่ถุงมือหนาเลยจ้ะเนี่ย
ครับผม
ใส่ถุงมือหนาเลย
มัน เคยทะลุไง
โอ้
มันเคยทะลุผมบ่ได้ใส่ซ้อนน่ะมันทะลุ
โอ้ มันต้องใส่ซ้อน
ครับผมใส่ซ้อน บางเที่ยผมอาจจะบ่ใส่ควนจังซี่นะผมสิกวดเอาเลยนะ
ปวดเอาเลย
เดี๋ยวจะ พาไปเบิ่งห้างเลยครับผมเดี๋ยวพากันไปรออยู่ข้างนอกกันครับ เดี๋ยวไปรอพากันรอข้างนอกเด้อเดี๋ยวจะมาเอา
โอเคครับ
เดี๋ยวพ้อกัน อยู่ห้างครับผม
อยู่ข้างนอกครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งห้างเลยครับผม นี่ครับผมห้างอยู่ต่ำๆครับผม นี่ หัวจะมีโตบ่เนาะ นี่ครับผม เพิ่งมาเกาะคือเดี๋ยวบุ ขันแรกเขาก็ใส่บวบครับผมใส่ควนก่อนครับผม เบิ่งหั่งครับผม จะบ่เห็น เริ่มแตกแล้วครับผมเริ่มแตกหั่งละ ควนบ่ติดครับผม เริ่มแตกหั่งแล้วล่ะ ครับผม บ่มีคนไทยให้นะครับผมเดี๋ยวถ่ายเอาเองเลย นี่มาลุ้น นี่ครับผม หัวน้ำครับ ลูกเต็มด่างเลยเนาะ บังครับผมสวยงามครับ โอ้ครับผมดูใกล้ๆกันเลยครับผม นี่ครับผม นี่เพิงครับผม เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนครับผม นี่ครับผม ได้หั่งมาเรียบร้อยครับผม ลูกเต็มดีขนาดเลยครับผม เดี๋ยวหัวน้ำหวานครับผม ไหล นี่ครับผม นี่ครับหัวน้ำครับผม เรียบร้อยครับผม นี่ผม ได้ หั่งแล้วครับผม เรื่องไฟป่าก็สำคัญครับผมเราต้องดับครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม ก็ ขอลาไปก่อนแค่นี้ครับผมในการเอาเพิงเนาะ ช่องสร้างหนุ่มป่าซางก็ มี การเอาเพิง การล่าสัตว์อะไรครับผมต่างๆนะผมผู้ใดชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม เปิ่นก็ยังเฮ็ดคือเก่าครับผมตอนนี้ พอดีมาออกมาส่งปืนให้ลูกค้าครับผม พอดีเป็นทางผ่านพอดีครับผมตัวนี้ก็เลยเอาแวเอาชุดมาพร้อมครับผม แวเอาชุดแล้วก็มา ได้มาเอาครับผมแล้วก็สิกลับไปเฮ็ดปืนที่เก่าครับผมสำหรับที่นี่ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ